ตัวไงเลยนี่ ตัวไงเลย
ไปแม่ไปแม่
เลือดยามา
ได้ไอ้ท้อง
นี่
พี่
งูเลย
ไป
นี่
นี่ดิโอ้ยไฟเจ้าของพอหิมฮี
เอาแล้วเจ้าของไปเห็นมันมาที่ไหน
ไป
นี่
โอ้
ก็งูเลย
เรือมเมาอยู่เนี่ย
มันตายยังอ่ะ
บ่เลี้ยว
มันนี่ตายยังไงเนี่ยมันเหลื่อมมากเลยอ่ะ
เฮ็ดจังไดอ่ะ
เอาแล้วที่เฮ็ดจังไดบัดเที่ย
เอาสิเฮ็ดจังไดล่ะ
เอาเพิ่นขึ้นไปใกล้แท้
เอาบ่ได้หัวมันก็งูสิงมันบ่ตอดโอ้มันตอดอยู่แต่มันบ่
งูสิง
อ๋อมัน
มีพิษ
เอาเราเจ้าเห็นได้ไงเนี่ย
โอ้ย เจ้าของคือเห็นในท้อง
เฮ้ยปอดเพิ่นก็อย่ามักง่ายปานนั้นหลาย
เจ้าระวัง
เอา งูสิงพุ่นหัวมันอยู่ทางพุ่นน่ะ
งู
บ้า
บ่ได้อะ
สิงมันเป็นสิละ
หลาย
เอาเหรอ
เนี่ย
อืม
มันมันที่ไปแบบใดประเทศ
ตอนแรกจะแกะถังลงจากรถแล้วทีนี้ได้
เอาแล้วใครเห็น
มันติดตะข่าย
โน่เห็นเหรอ
เห็นได้ยินเสียงมันไอ้นี่มันดิ้น มันจะหลุดมันจะออกแต่มันออกไม่ได้
เออ
โอ้ยไฟก็ได้เนาะสูก็เป็นติละ
แต่เราก็นึกว่าหมามาคุยขยะไง
โอ้ยปอดเพิ่นก็จะบ้าหลาย
เอา
อันนี้แม่
หรือว่าอย่างมันบ่ตอด
อัน
มันสิเอาใส่มาตอดน่ะหัวมันติดคนอยู่นั่นน่ะ
อัน
เว้ย
ก็บ่รู้ล่ะ
พี่ทุก คันแม่นสันเมาสันหมาพูดเดียวสันที่
เออ
นั่นน่ะรวยหลายรวยหลาย
บ่ถือ มันที่บ่ ไม่โดนน้ำสันทะลึ่ง
แม่นี่
อุ้ย
แต่เฮาใส่ตะไคร้ไว้ก็ดีเด้เนาะ บ้านเฮาอะเนาะ
มันจะไปกินแมว
แม่เนี่ย
กินแมวนี่แมวเลยกินมัน
เอาเราบัด บัดที่นี่เฮ็ดจังไดบ่ค่อยออก้บัดเที่ย
เอ ย
โอเค
มึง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 ตัวมาเลือเลยนะ
บ่รู้เลย ไม่ได้สิเอา
บ้าหลายเพิ่นก็ได้โอ้โหมั่นใจอีหยังขนาดนั้นวะ
สองนิ้ว ระวังมันตีอันเขาเด้
เออ
เพียบ่แม่น
งูสิงหาเป็นสิแหละ งูสิงก็
อืมมันคือเป็น
มันตายเลยพี่จะจะไปใกล้อยู่นั่นน่ะ
อย่าไปใกล้มันลุง
เฮ้ยลุงมันยังบ่ตายเด้อลุงเจ้าอย่าเด้อเฮ้ยเฮาบ่มีหม่องเล่น
ลุง อุ้ยหางอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้สันไปก่อน
ไปแม่เจ้าวัด
อ่าลุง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 เจ้าเฮ็ดจังไดจังเฮ็ดจังนั้น
โอ้ลวกลูฝีมืออีหลีวะ
ลุง
โอ้ฝีมืออีหลีอ่ะโอ้โห
มาเนี่ยลุง
สุดยอดเลยอ่ะ รู้ โอ้ ว่าต้องเรียกกันว่าต้องเรียกอีหยังคือ
เอา เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวที่กินบ่
บ่ ข่อยบ่เอา
เออ เอาใส่กระสอบไปปล่อย
ไอ้กินที่ปล่อยให้ไอ้คดีไหนให้
เออข่อย ข่อยบ่เอาข่อยบ่เอาเจ้าสิเอาเจ้าเอารถ
อุ้ยลุง แต่ว่าอย่าเอามาปล่อยบ้านเฮาเด้อ
เดี๋ยวมันก็ไปเองมันมันแล่นที่แถวนี่แหละมันแล่นมันแล่นที่แถวประจำงูตัวนี้
เออมันก็แล่นอยู่แถวนี้แหละมันจังติด
แมนหนูเห็นประจำเลยตัวนี้นะ
มันแล่นที่แถว
อ่าลุงลุงลุงมันเกี่ยวแขนเจ้าลุงเออ
มันเห็นอย่างผมไม่ได้ดอกอย่าไปขึ้นพ่อ
เอา มันสิมึงงูกัดเจ้าดิ เอาเจ้าไปไปไกลไปไปมันเลย
เอ้ย โอ้สุดยอดอีหลีวะ
โอ้ย
เว้ยกุนกิ้งลูก
เออ สุดยอดแน่ว่ะ
สุดยอดแท้วะ
ยอดของสุดยอด
เออ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เออ